สวัสดีค่ะ ตอนนี้หมีเป็ดอยู่ที่สมุทรสงครามนะคะ เป็นทริปฉุกละหุกปุบปับเหมาะสำหรับคนที่ตื่นสายแล้วก็ชิลๆ เราออกจากบ้านเที่ยง ขับรถมาประมาณชั่วโมงครึ่งก็มาถึงที่ร้านบ้านบุฟเฟ่ต์ปลาทู
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านปลาทูนะคะ บุฟเฟ่บ้านปลาทูบุฟเฟ่เป็นร้านบุฟเฟ่ที่ขายเมนูปลาทู ปลาทูแม่กลองเน้นๆเลย อยู่เส้นทางลัดจะไปชะอำอะค่ะ ตามพิกัดมาได้ ราคา สองร้อยยี่สิบสอง บาท ทานได้ สอง ชั่วโมง หนึ่งเมนูเสิร์ฟปลาทู สอง ตัวต่อ หนึ่ง เมนู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราสั่งมา เจ็ด อย่าง น้ำพริกกะปิผักสด ปลาทูนึ่งทอด ข้าวแมว ทอดมันปลาทู ปลาทูทอดราดน้ำปลา ยำชะครามปลาทู ตับปลาทูผัดกระเพรา ข้าวแมวจานใหญ่มาก ที่นี่เขาจะอยู่ติดกับป่าชายเลนนะคะ ถ้าเป็นที่นั่งริมๆเนี่ย ก็จะมีหนังสติ๊กเอาไว้ให้ ถ้าเห็นลิงมาเราก็แค่ทำท่าง้าง มันก็จะหนีไป อืม แล้วก็จะมีตุ๊กตาจระเข้ด้วย อันนี้เป็นตุ๊กตาปลาทู ทอดมันดีมาก น้ำพริกกะปิก็ แต่นะขอกินก่อน อืม ปลาทูเปล่าๆก็อร่อยแล้ว ปลาทูนึ่งทอด เนื้อมันละเอียด หอม อร่อยมาก ดีมากค่ะ ยำชะครามปลาทูจะรสคล้ายๆกับยำถั่วพู หวาน เผ็ด เค็มมัน รสค่อนข้างจัดเลย สั่งข้าวแมวมาก็โอเคนะ สั่งมาจานเดียวแล้วแบ่งกันสองคนค่ะ เอาไว้กินกับกับข้าว ระแวง เนื้อแน่นมาก อืม อืม กินได้ใช่ไหมหัวปลาทู <laughs> ทอดมันดีมาก หวานอมเค็ม หอมเครื่องแกงกำลังดีไม่ฉุนนะคะ เราสั่งปลาทูหวานทอดกับไข่เจียวปลาทู จะมีอีกเมนูหนึ่งก็คือปลาทูแดดเดียวที่เป็นปลาทูทั้งตัวแล้วก็แผ่ ทอด อันนั้นจะไร้ก้างนะคะ แต่คิดว่าแค่นี้พอก่อน เดี๋ยวกินไม่หมด แต่ว่าตับปลาทูเนี่ยไม่ตัดกำลังนะ กินเพลินกินง่าย จานไม่ใหญ่ด้วย อันนี้ทอดมัน เบิ้ล
นี่แหละ
จริงๆเราเป็นคนชอบไข่เจียวมาก แต่ว่าไปกินบุฟเฟ่ก็ไม่กล้าสั่งไข่เจียว อันนี้มากินเองไม่ใช่งาน เพราะคิดว่าไม่ควรสั่งจริงๆ <laughs> บ้าบอที่สุด แต่ไม่แน่นะ สั่งมากินกับน้ำพริกกะปิกับแกงส้มอาจจะดี นี่ร้อน
อย่างนั้นคนกินเป็นอันธพาล
อร่อยจะตาย
บาท
นี่คือสิบดาวเลยเหรอ ลองกินสิ
ก็ครั้งแรกสั่งมาสามแล้วสั่งมาเพิ่มเออครั้งแรกเจ็ดครั้งที่สองสามก็สิบจาน
เจ็ด นี่เรากินสิบจานเหรอเนี่ย
ย่างสิบจาน ถ้ามันไม่มีไข่เจียว
สั่งมาแล้วต้องกินให้หมดนะคะ ห้ามแอบทิ้งนะ ไม่ดี
ปลาทูแม่กลองอร่อยจริงสมชื่อสดจริงเนื้อมันละเอียดนะคะ เมนูแนะนำก็คือปลาทูนึ่งทอด ยำชะครามปลาทูทอดมันปลา สามอันนี้ที่เด็ด
ตับปลา
อ๋อตับปลาทูผัดกระเพรา สี่อันนี้ทีเด็ดเนาะ
น้ำพริกกะปิอ่ะ
น้ำพริกกะปิก็ดีไม่ติดหวานเป็นเค็มเปรี้ยวเผ็ด โอเคแล้วก็ไม่ได้เผ็ดเกินไปแต่ว่าถือว่ารสจัดกินข้าวแล้วอร่อยเมนูควรระวังคือไข่เจียวปลาทูอร่อยแหละปลาทูก็ดีไข่เจียวก็หอมน้ำปลาแต่ว่า มันมีน้ำมันเยอะไปนิดนึง แล้วก็จานใหญ่ นะถ้ามาสองคนไม่ไม่แนะนำไข่เจียวนะคะ มากี่คนก็ไม่ <laughs> โอเคเป็นร้านที่บริการดีน้ำมันเยอะแค่นั้นเองอืม เป็นร้านที่บริการดีมากสุภาพราคาไม่แรงปลาทูสดดีจริงๆ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขายี่สารนะคะ ไม่ไกลจากบุฟเฟ่ต์บ้านปลาทูเนี่ย ก็มาไหว้พระที่วัดได้เลย อุ้ยเสียงกล้องอะ เมื่อกี้เสียงกล้อง ก็มาไหว้พระแอคโคโฮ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  อุ้ยตรงซุ้มประตูนี่เสียงกล้อง กล้องแบบกล้องชัดเจนเลยอะ โอเคต่อ อ่ะ มาเสียงปกติ กินบุฟเฟ่ต์ปลาทูเสร็จแล้วมาไหว้พระที่วัดเขายี่สารได้เลยนะคะ เป็นวัดที่สร้างสมัย อยุธยาตอนปลาย อยู่บนเนินเขาซึ่งเดินขึ้นมานิดเดียวเท่านั้น จะมีพระนอน อยู่ตรงถ้ำขวามือนะคะ เดี๋ยวเราไหว้พระเสร็จแล้ว กินบุฟเฟ่ต์เสร็จแล้ว เราจะไปถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกกันที่สะพานแดงไป
ไม่กลัวคนเลย ไม่กลัวเลย แทบจะจับได้อยู่แล้วเนี่ย ไม่อยาก วิ่งออกไปซื้ออาหารปลากินกล้วยตากป่ะ กินกล้วยตากป่ะนก ป้าเดี๋ยวเดินสดนู่น ยังมีเวลาพระอาทิตย์ยังไม่ตก สวยมาก เป็นสะพานที่ยาวมากค่ะ เราเดินเข้ามาแล้วเราเลือกที่จะเลี้ยวซ้ายนะคะ เดินไปสุดนู่น ยาวไปนู่นเลยนู่น แล้วก็โค้งเข้าไปอีก แล้วจะมีศาลาสีเขียวๆเนาะ ตรงนู่นเลย แนะนำว่า ซื้อ อาหารนกติดมือเข้ามาก่อนดีกว่า นี่มาแล้วอาหารนก ยี่สิบบาท
อ่ะโยนเลยน่ะมันรอแกอยู่น่ะน่ะน่ะ วาบ ไงนั่นไงโยนสูงสูงเนี่ยโยนน่ะน่ะวาบ เนี่ยโยนอีกดิโยนมันโยนต่อเนื่องอ่ะ โยนอีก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 
มันกดด้วยนะ มันกดด้วยนะ
เออโยนอีก เดี๋ยวก็ทีสิ ชิ้นเล็ก โยนอีกโยนอีกไปแล้ว เออเออเอาเร็ว ไง โยนอีกโยนอีกโยนอีก
กล้องมันเห็นเหรอ
สนุกมาก จริงๆแล้วเรามาถึงช่วงประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ กำลังสวยเลย แต่ว่าพระอาทิตย์ตกไวมาก อาหารนกถ้วยละยี่สิบ สามถ้วยห้าสิบ อ่า ให้เสร็จแล้วเราก็เอาถ้วยมาคืนเขา แล้วเขาก็จะมีสบู่กับอ่างล้างมือให้นะคะ อาหารนกเหมือนเป็นลูกชิ้นปลา นกจะมาช่วงหน้าหนาวนะคะ แล้วก็ นกรู้ด้วยว่าคนเยอะ คนเยอะนกเยอะ คนน้อยนกน้อย ตอนเช้าเนี่ยน้ำจะขึ้นสูง แต่ว่าถ้าคนน้อยนกมันก็มาน้อยเหมือนกัน นกรู้ว่าถ้าคนเยอะก็จะมีอาหารเยอะเนาะ จริงๆเราต้องปิดจบที่คลิปสวยๆริมสะพานเนาะ แต่ว่ามาเรื่อยเลย เอาเป็นว่าทริปนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมาก ขอบคุณที่ติดตามกันมาถึงทุกวันนี้ สำหรับวันนี้หมีเป็ดต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บาย บ๊ายบายสิ